สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องสระเอสเตชันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอจะมาเสนอเมนู แกงฝักลิ้นฟ้าหรือฝักเพกานะคะ ใส่กะทิสดกับปลาดุกค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำมันพืชนะคะ เกลือนะคะ น้ำปลานะคะ ผงปรุงรสค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวกับแดงนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ปลาดุกค่ะ กะทิสดๆนะคะก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอา ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้านี่ไปเผาไฟก่อนนะคะทุกคน ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ คะเราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เผาให้เปลือกเขาไหม้เลยนะคะ ทุกคนให้เขาอ่อนนิ่มนะคะแล้วเราค่อยไปล้างน้ำกันค่ะ ไม่ต้องกลัวเขาไหม้นะคะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เผาไปสักพักนึงนะคะ โอ้ยกลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน ที่บ้านทุกคนทำก่อนแบบนี้หรือเปล่าคะ นี่ค่ะ เขาก็จะไหม้แบบนี้เลยนะคะ เริ่มไหม้แล้วนะคะทุกคน <laughs> นอกไหม้แต่ข้างนอกค่ะ ข้างในเขายังไม่ไหม้นะคะ ต้องกลัวนะคะ อยากให้นิ่มดีเลยค่ะ เดี๋ยวเอขอเวลาเผาแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปล้างให้ดูค่ะ ข้างในเขาจะสวย น่ากินค่ะ จะแกงก็ได้ จะเอาไปกินกับส้มตำก็ได้ หรือว่าเรา วิธีล้างก็ถูๆเขาก็หลุดออกเลยนะคะทุกคน ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ ให้เขาหมด เนี่ยค่ะ ที่เราเผาเขาไหม้ไว้นะคะทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปกับพริกแกงค่ะ ใส่น้ำมันลงไปผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะทุกคน ผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วก็เราก็เอาน้ำปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาไปที่ขอบกระทะให้หอมๆเลยนะคะ โอ้ยอร่อยแน่นอนเลยค่ะทุกคน ต่อไปเราก็เอาปลาดุกของเรามาใส่กันเลยค่ะ ใส่ปลาดุกที่เราล้างไว้ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหางกะทินิดหน่อยค่ะ อุ้ยทุกคนเอทำกะทิหก ก็ใส่หางกะทิที่เหลือลงไปเลยนะคะ ไปเราก็ไปเตรียมหั่นผักลิ้นฟ้าของเราหรือผักเพกาของเรากันค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือหั่นกันเลยค่ะ อันนี้ถ้ามันมีติดนิดหน่อยเราก็เอามีดขูดๆนะคะทุกคน หั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ ชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามใจเลยค่ะทุกคน เอาพอดีคำนะคะ หั่นไปแบบนี้เรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ใส่ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะทุกคน ผงปรุงรสค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็เติมหัวกะทิลงไปที่หลังเลยนะคะ พอกะทิเดือดเราก็ ใส่พริกอ่อนลงไปได้เลยค่ะ กะทิเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผักใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าลงไปได้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เตรียมยกลงได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน นี่จะตักปลาชิ้นใหญ่ๆให้ดูนะคะ ยกลงกันเลยค่ะทุกคน
มาค่ะทุกคนถึงเวลาที่เราคอยแล้วนะคะ
เราก็มาชิม แกงฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าใส่ปลาดุกนะคะ แกงกะทิค่ะทุกคน มาเริ่มลงมือกินกันเลยนะคะ ปลาชิ้นใหญ่ๆกันเลยค่ะทุกคน กำลังร้อนๆเลยนะคะ มาชิมกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ชิมพระเอกของเรากันก่อนเลยนะคะ ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าค่ะทุกคน วันนี้เอแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ร้อนนะคะ เป่าก่อนนะคะทุกคน ควันขึ้นอยู่เลยค่ะเนี่ย รสชาตินะคะเค็มหวานจากกะทิค่ะ ก็เผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็จะแบบ เนื้อปลานี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เด้งดึงเลยค่ะ ว่าจะหวานไหมคะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อปลาเด้งๆเลยค่ะ ปลาสดๆ ปลาดุกของเรา ระวังก้างนิดนึงนะคะ เอาน้ำราดด้วยค่ะ ฝักพริกกาเขาก็จะมี รสชาติขมๆนะคะ หรือว่าฝักลิ้นฟ้าค่ะ เขาจะมีรสชาติขมๆนิดนึงนะคะทุกคน แต่ขมไม่มากอะค่ะ คล้ายๆมะระค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่ๆกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ไปลองทำดูกันนะคะ กินแทะหัวปลาเพลินเลยค่ะทุกคน ดูอีกทีอ้าว ข้าวจะหมดจานแล้วค่ะ ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าของเรานี่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เนื้อปลาเน้นๆกันเลยค่ะ อย่าลืมกินข้าวให้หมดจานกันนะคะทุกคน ไม่ไหวแล้วค่ะ เอิ่มแล้วค่ะ หมดจานแล้วค่ะ กินคนเดียวเล่นซะหมดเกือบหมดถ้วยแล้วค่ะทุกคน <laughs> มืดนะคะ แมลงก็จะเยอะนิดนึงนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ